วันสำคัญของพระองค์ วันสังกัตตีจตุรถี เดือนนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สาวกแห่งองค์พระพิฆเนศย่อมไม่พลาดที่จะทำบูชา เพราะถือเป็นการแสดงถึงความเคารพและศรัทธาแห่งพระพิฆเนศ ชาวฮินดูเชื่อว่าพระองค์จะอยู่ใกล้กับสาวกมากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณ พระองค์จะทรงพอพระทัยและประทานพร แด่ผู้ที่ทำการบูชาพระองค์พระพิฆเนศและร้าน Deva Ladoo จัดชุดไหว้แห่งวันสังกัตตีจตุรถีนี้ด้วยความเป็นมงคล แปด ประการ ขนม แปด ลูก แปด สูตรมหามงคล หนึ่ง ขนมโมทกะอภิมหาเศรษฐี หนึ่ง ลูก สอง ขนมโมทกะแคชชูใบเตย หนึ่ง ลูก สาม ขนมลาดูปัญจเมวา หนึ่ง ลูก สี่ ขนมบุนดี้ลาดู หนึ่ง ลูก ห้า ขนมลาดูมอจิชู หนึ่ง ลูก หก ขนมดอกบัว หนึ่ง ดอก เจ็ด ขนมดอกกุหลาบนมสด หนึ่ง ดอก แปด ขนมบาฟี่ช็อกโก้ หนึ่ง ชิ้น นอกจากนั้นยังมีของแถมไปให้ ข้าวอักชตะ เก้า สี หนึ่ง โดม ธัญพืชมงคล เก้า ชนิด หนึ่ง โดม เทียนสีส้ม หนึ่ง ถ้วย กำยานกลิ่นธรรมชาติ หนึ่ง แท่ง ธูปใบหวยรวยทุกงวดอีก หนึ่ง แท่ง และทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่มเติมค่ะ สั่งเลยจ้า มีจำนวนจำกัดนะคะ